ไปดูที่พระครับที่หลับที่นอนใหญ่โต ดีกว่าแกมีแอร์นะครับ มีอาหารการกินที่ดี เก้าอี้หลุยอย่างดียิ่งเป็นพระสมณศักดิ์ท่านเจ้าคุณไปดูที่ท่านอยู่นะท่านสมเด็จและทั้งหลายอยู่ยังกับวังนะครับ ส่วนนักบวชมาประเภทก็คือทำเป็นยาจกเลยอยู่อย่างยาจกเนี่ยนะแต่ใจอยากเป็นพระราชาเพื่อหาลาภสักการะแก่การกระทำนั้นๆมันก็มีอีกเหมือนท่านต้องมองให้ดีพระประเภทก็คือน้ำตื้นนะครับแต่เงาลึกนะครับโอ้โหน่าเลื่อมใสมากเลยท่าทางเรื่องเงาเขาลึกนะครับแต่ไม่มีคุณธรรมพระบางประเภทนะครับน้ำตื้นนะครับ เงาตื้นด้วยโอ้โหนี่ไม่มีให้อะไรเลยเหมือนพวกทั่วไปนะครับอีกบางประเภทก็คือน้ำลึกครับแต่เงาตื้นพวกนี้คุณธรรมมีแต่ทำตัวมาเหตุบ้าบอคอแตกอย่างชาข้าก็ได้ข้าอาจจะเป็นคนที่มี ค่าน้ำลึกแน่นอนมาลองอย่างดูได้เลยนะฮะในด้านทางธรรมแต่ว่าเงาตื้นเพราะข้าเป็นกันเองกับทุกคนประเภทหนึ่งก็คือน้ำลึก มีคุณธรรมแล้วท่วงท่า จริตจริยาก็เงาลึกด้วยครับอันนี้น่าสาธุคุณโมทนาข้ายังต้องสาธุคุณกับพระเหล่านี้ แต่หายากครับเพราะท่านเหล่านี้หายไป